จ้า
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องไฟครับพี่กบ
ค่ะเรื่องการจัดไฟนะสำหรับการ
ครับ ใช่ว่าเวลาเราจะ
ทำอะไรเอ่ย
live streaming
อ่า
ไฟในรูปแบบต่างๆลักษณะของไฟเงี้ยครับมันมีรูปทรงอะไรบ้างหรือว่าจะใช้ยังไงดี
ค่ะ
อย่างตอนนี้ที่หน้าจอปรากฏอยู่อะครับจะเป็นชุดไฟที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
เอามาทำ live streaming
อืม
ได้นะครับทุกๆแบบเลยแต่ว่าลักษณะรูปทรงมีความแตกต่างกันไป
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็การใช้งานครับพี่กบมันจะมีความแตกต่างกันด้วย
ใช่ ชุดแรกจะเป็นตัวของอะไรเอ่ยของ Night Photo นะคะ
ตัวในโฟโต้ครับ
ตัวนี้ฮอตเลยค่ะฮอตเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวไฟ
ครับ
Viltrox ที่เป็น barn door
ครับ
นะคะสำหรับบีบแสงควบคุมแสงเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเป็น ring light นะคะตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือสำหรับกลุ่ม beauty blogger หรือว่าต้องการให้มีแววตา
ใช่
ค่ะ
สวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นประกายนะครับ
ไฟตัวนี้สวยเลย
ก็จะมีทั้งไฟที่เป็นโคมเนาะเราจะมีหลายๆรุ่นนะคะที่เรามีขายก็คือสามารถเลือกใช้งานตามลักษณะการใช้งานได้เลยอันนี้ก็
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
คือที่เราให้เห็นเนี่ยจะเป็นไฟที่ BIG Camera เรามีขายอยู่นะคะ
ครับ
อย่างตัว
ตัว
อีวตะก็มีนะคะไว้สำหรับเพิ่มมิติแสงให้กับตัววิดีโอของเราตัวไลฟ์
อิวตะ ครับ
ค่ะ
ของเรานะคะไว้
ครับเพราะ
ค่ะ
หยอดมุมนู้นมุมนี้
สี
ใช่ครับ
ได้
หลอด
เพราะตัวอิวตะ
ใช่ค่ะ
สี
ตัว LG03 อะครับพี่มันสามารถที่จะปรับสีได้ประมาณสัก
อ่า
ค่ะ
360สี
โอ้
นะ
เป็น
เยอะมากเลยนะ
ครับก็
RGB
คะ
จะทำให้ไลฟ์ของเราอะครับมีลูกเล่นหรือว่าดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับอย่างหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่
จ้ะ อ่า จ้ะ
เราก็เอามาวางไว้เกือบทุกไลฟ์เนาะเวลา
ค่ะ
ใช
ใช่
เราจัดไฟนะครั่บแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการแค่ในส่วนของตัวแสงสีที่เป็นสีธรรมชาติอย่างเช่นแสงสีขาวสีเหลืองเนี่ยครับตัวอีวตะอีกตัวหนึ่งก็จะมี
อืม
support ไว้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อีวตะจะมี2รุ่นครับ
อ๋อค่ะ อืม
ส่วนลักษณะตัวด้านล่างนะครับอันนั้นจะเป็นในส่วนของตัว LED นะครับที่เป็น barn door นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัว LED barn door เนี่ยก็คือ จะให้แสงค่อนข้างที่จะแรงหน่อยแล้วก็มีในส่วนของตัว
ค่ะ
barn door ครับที่สามารถที่จะบังคับทิศทางแสงได้นะครับว่า
อ่าจ้ะ
ค่ะ
เราอยากให้แสงที่กระจายไปขนาดไหนหรือว่าพุ่งเข้าหาแบบหรือเปล่า
ค่ะ อะไรอย่าง
ค่ะ
นะครับ
เงี้ยค่ะแล้วก็ออกแบบตรงนี้ตรง
ค่ะ
barn door เราสามารถพับเข้าพับออกได้
พับเข้าออกได้ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็จะเห็นในหลายๆคลิปนะครับที่เราเอามาใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็เอามาใช้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือ adapt ใช้ได้ก็แล้วแต่ว่าการใช้งานว่าลูกค้าจะต้องอยากจัดไฟแบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยต้องการ
ใช่
ค่ะ
ความสว่างแค่ไหนนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลือกตามลักษณะไฟได้
ครับผม
นะคะอันนี้ก็เห็นว่า Big Camera เราขายไฟอยู่ประมาณนี้มีราคาให้
อ่า
ค่ะ
ขึ้นให้ดูด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาลองปรับลองเซตในตามสาขาได้เลยนะคะ
ครับ
ใช่
ครับ
ตัวนี้ที่ Big Camera ทุกสาขาเลยนะคะ
ค่ะ จะมีตัว demo ไว้ให้ลูกค้าลองอยู่นะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษานะคะตัวนี้
ใช่ ค่ะทำไมเวลาเรา
อ่า
live stream นะคะทำไมถึงควรจะมีการจัดไฟ
ครับ
ทำไมถึงต้องจัดไฟ
อืม
ไฟมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
แสงอะครับพี่กบที่เราได้บางทีแสงจากธรรมชาติที่เราได้อะมันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับเราก็อาจจะต้องมีการเติมแต่งนะครับหรือว่าช่วยให้ภาพของเราเนี่ยมันดูดีมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีลูกค้าถามว่าเอ้าแล้วใช้ไฟที่บ้านไม่ได้หรอไฟที่มีอยู่อะไรอย่าง
อ่า
อืมค่ะ
เงี้ยค่ะ
ไฟ
ใช่ใช่
ก็คือจริงๆ
นีออนที่บ้านใช่ไหม
นีออนที่บ้านหรือว่าจัดวางมุมนู้นมุมนี้อะนะคะค
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ือต้องบอกก่อนเลยว่าบางทีไฟบ้านเราเองเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นไฟ LED แบบต่อเนื่อง
ครับ
อืม
บางทีมันจะเป็นไฟแบบกระแสสลับ
ไฟสลับ ครับ
พอเป็นไฟแบบกระแสสลับแล้วมานำมาถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อ
ครับ
คะบางทีมันจะมีผล
ค่ะ
อ่า
กับภาพวิดีโอของเรา
อ๋อ
ใช
ถ้ามันเป็นกระแสสลับแล้วไม่เข้ากับ
่
frame rate ของวิดีโอของเราปุ๊บเนี่ยมันจะ
ครับ
ค่ะ
กระพริบ
ครับ
ทำให้วิดีโอเราอ่ะมันดูไม่สบายตานะคะ
ครับ
อ๋อ
คือการจัดไฟมันจะมีไฟอยู่ประมาณ สี่หลักๆสี่ตัวหลักๆที่ควรจะมีนะคะ
สี่หลักๆครับ
ค่ะ
หนึ่งเลยคือไฟ key light
ครับ
นะคะก็คือไฟหลัก
ค่ะ
ครับ
นะคะสองเลยก็คือจะเป็นไฟ fill light ก็คือไฟลบเงานะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่เกิดที่เงาที่เกิดขึ้นจากไฟหลัก
จากไฟอ่าใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
ตัวที่ 4 ก็คือจะเป็น backlight backlight ก็คือ
ครับ
ค่ะ
จะไฟที่มาช่วยให้เราหลุดออกจากฉากหลังแยกคนจาก
ไว้ด้านหลัง ครับ
อ๋อ
ฉากหลังออกนะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าช่วยเสริมเป็น hair light หรือว่า rim light ขึ้น
ค่ะ
อ่า
มานะคะ แล้วก็ดวงที่ 4 คือเป็น
ค่ะ
ก็จะเป็น background light ใช่ครับ
background light นะคะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีดวงที่ 5 ดวงที่ 6 อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความสวยงามความต้องการว่าเราต้องการอะไร
ใช่ครับ
เราสามารถหยอดไฟนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาได้ขึ้นอยู่กับ
อ่าครับ
ค่ะ
ความต้องการของเรา
ใช่
ทีนี้พอเราพูดถึงหนึ่งไฟหนึ่งดวง
ครับ
ค่ะ
ดวงนั้นก็คือต้องเป็นไฟหลัก
ครับ
แต่ถ้าเรามีไฟหลักดวงเดียวแนะนำ
ครับ
ค่ะ
เลยถ้าให้แสงมันมีมิติให้ภาพเรามีมิติก็คือวาง 45 องศา
ครับ
แล้วก็ใช้ reflect สะท้อนเข้ามาลบ
ค่ะ
ครับ
เงาด้านข้างนะคะแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเงาจากที่แสงจาก reflect เนี่ย
มันจะแข็ง
เงามันยังแข็งอยู่ใช่ค่ะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ป๊อปถ้าให้ดีควรจะมีอีกดวงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นดวงที่สอง
ครับ
อันนี้ก็ยัง
อันนี้ก็อาจจะขยับมาเป็นหลักหมื่นและสองดวง
<laughs>
สองนี่หนูว่ายัง step พันอยู่นะแต่เหยียบหมื่นนิดๆอ่
อ่า
เหยียบหมื่นนิดๆก็
า ค่ะ
ครับ
จะประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าต้องการแสงสว่างแค่ไหนหรือว่า
อ่า
ครับ
ห้องที่เราทำงานเนี่ย
ใช่ใช่
มีขนาดเท่า
กว้างไหม
กว้าง
ไหร่
ใช่
ใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยที่กบว่าจะประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็จะมีสองดวงแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมี key light กับ fill light
กับฟิลไลท์อ่าใช่
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมเนาะพี่ป๊อปไฟหลักก็คือตัว
ครับ
key light เนี่ยสมมุติ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราตั้งที่100
ค่ะ
ครับ
นะคะไฟ fill light เนี่ย fill light เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50นะคะให้มัน
50 อ่าครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่ง
นุ่มๆก็คือยังเหลือเงาอยู่อีกด้านหนึ่ง
หน่อยหนึ่งนะครับ
ตกเงาให้หายไป
อ่า
ให้หายไปให้เงาเราดูนุ่มนวลดู
ค่ะ
ดูเนื้อ
soft
อ
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะมันก็จะสวยมีมิติจ้ะ
ืม
ถ้าจะให้นุ่มอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้
ค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของตัว softbox ครับ
อ่าใช
เพราะว่าอย่างบางทีเหมือนลูกค้าซื้อไปเนี่ยครับปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือ
่
เมื่อซื้อไฟที่เป็น barn door ไปหรือว่าซื้อไฟที่เป็นแบบกำลังไฟเยอะๆไปเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แสงที่มันยิงออกมาจะค่อนข้างดูแข็ง
แข็งใช่
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่นุ่มมาก
ใช
ค่ะ
ฉะนั้น
่
แก้ไขโดยการซื้อในส่วนของตัว softbox ครับมาคลุมในส่วนของตัวหน้า
อืม
LED หรือว่าหน้าไฟนะครับ
เป็นอุปกรณ์หน้าไฟ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
เพื่อให้มันดูนุ่มขึ้นฉะนั้น
ใช่
ดูซอฟต์
ภาพที่ได้ก็จะดูนุ่มเงาก็จะดูสวยขึ้น
นุ่มนวลขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ซอฟลงนะคะ
ต่อมาเมื่อเรามีไฟ2ดวงแล้วครับ
ค่ะ
อยากมีอีกดวงหนึ่งครับพี่กบ
ทีนี้เนี่ยอย่าง
เป็นดวงที่สาม
ดวงที่สาม
ดวงที่สามแล้วตอนนี้ดวงที่สามแล้ว
ใช่
ก็คืออยากให้ดูเด่นอยากให้ดูเด่นเลยหลุดออกมาจากฉากหลังเลยลอยมาเลย
บวก ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
ไฟดวงนี้เขาเรียกว่าตัว backlight นะคะอย่างวันนี้เองเนี่ยก็จะมีพี่ก็วางไว้อันนึงเหมือนกันด้านข้างข้างหลังพี่ป๊อปนะคะ
ครับ ด้านข้างนะครับอยู่ด้านหลัง
ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ทำให้พี่กบแบบ rim light มากขนาด นี้
rim light พี่ป๊อปกับพี่กบนะ
ค่ะ
ครับ
คะก็จะเห็น rim light นิดนึงนะคะ
อันนี้จะเป็นไฟที่เป็น ตัว backlight นะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของแสงเงาด้านหลังแล้วก็ทำให้แบบครับหลุดออกมาจากฉาก
ใช่ค่ะ แยกออกจากฉากหลังเนาะ
ใช่ครับ
ภาพดูมีมิติมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช
ครับ
ค่ะ
่
โดยส่วนใหญ่แล้วแม่ค้าออนไลน์อย่างขายเสื้อผ้าหรือขายกระเป๋าอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าเขาวางสินค้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
โชว์ด้านหลังเนาะแต่อย่างวันเนี้ย อย่างเราเงี้ยครับจริงๆมีสินค้าโชว์ด้านหลังนะครับแต่ว่า
ใช่
เราไม่ได้เน้นถึงตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
หายแดนเลยค่ะ
เราก็เลยอยากให้แค่รู้ว่าเราจัดไฟแบบมีมิติอะไรเงี้ยจริงๆอีกไฟหนึ่งก็สามารถเสริมเข้าไปที่ด้านหลัง
ใช่
ค่ะ
เพื่อให้ตัวสินค้ามันดูเด่นขึ้นได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นไฟดวงที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
สำหรับการหยอดมุมนู้นมุมนี้เพื่อให้
ค่ะ
แบบเพื่อให้วิดีโอเราเนี่ยไลฟ์เราเนี่ยมันมีมิติมากขึ้น
ครับ
มิติในเรื่องของสีสัน
ไลฟ์เราดูน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไฟพวกนั้นก็จะเป็นตัวด้านหน้านะครับที่เราวางไว้ก็คือจะ
ค่ะ
อ่า
เป็นในส่วนของตัวไฟ LED อิวตะนะครับที่
อืม
ใช่
เอาไปเพิ่มในส่วนของตัวแสงสีในส่วนของตัว LED ตัวนี้มันสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่360เฉดสีเนาะอยู่ที่
อืม
อ๋อ
เราแล้วก็อย่างตัวนี้เราปรับไว้แค่เป็นนิ่งๆครับแต่จริงๆมันสามารถที่จะกระพริบได้ด้วย
ค่ะ อ๋อคล้ายๆแบบปาร์ตี้
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมซอง
ใช่อย่างสมมติ จริงๆก็ไม่ได้ใช้ในงานไลฟ์อย่างบางคนอยู่ในห้องเนี่ยครับพี่กบอยาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบอยากเป็นดีเจ
อ๋อ
เราก็สามารถที่จะเอาไฟตัวนี้เปิดได้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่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  ใช่ใช่ปาร์ตี้ปาร์ตี้วิบวับใช่ใช่พี่ใช่
ใช่ไหมวิบวับวิบวับ เอ อ
อีกตัวหนึ่งที่เสริมเข้ามาก็อย่างตอนนี้ของเราที่มี5ตัวก็จะด้านหน้าจะเป็น ring light ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัว ring light ครับต้องการ
เพื่อ ต้องการให้เวลาเราถ่ายคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการให้แววตาเรามีประกายคือประกายตาจะสวยเวลาเราใช้ไฟ
ครับ
ring light เนี่ย
ครับ
คือง่ายๆเลยพี่ป๊อปการจัดไฟเนี่ยคุณต้องการเสริมตรงไหน
ครับ
ก็คือให้จัดไฟเพิ่มตรงนั้นเดี๋ยวนี้การออกแบบไฟเนี่ยมันจะมีแบบกลมแบบอะไรมาให้มาเสริมสมัยก่อนก็
ครับ ใช่
ใช่
จะใช้ตัว softbox
อืม
สมัยก่อนจะมี softbox ก็จะมีเป็นแบบสี่เหลี่ยม
ไม่ทันไม่ทันเล่าให้ฟังนิดนึงพี่
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พัฒนามาพอสี่เหลี่ยมตาสี่เหลี่ยมไม่สวย
อ
ครับ
ก็จะเป็นเขาจะพัฒนามาเป็นแปดเหลี่ยมเขาจะเรียกว่า
ืม
octa
โอ้
อ่า
เป็นยังไงพี่
octa จะเป็นแปดเหลี่ยมตาก็จะเริ่มจะดูเหมือนกลมๆและ
ครับแต่ยังไม่กลม
มันเป็นยังเป็นเหลี่ยมอยู่
ยังไม่กลม
ใช่ครับ
ยังไม่กลมและเนี่ยพอปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเป็นตัว
อ๋อ
ring light มาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีตัว lantern lantern นี่
อ่า
อ่า
จะโคมใหญ่กว่านี้แสงจะนุ่มกว่านี้เยอะเลยใช่
ใช่ครับ ตัว lantern ก็ลักษณะเหมือนโคมไฟเป็นของจีนเนาะโคมไฟจีนแต่ว่า
เนาะ เหมือนโคมไฟจีน
ดวงจะใหญ่หน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนั้นก็จะให้แสงที่ค่อนข้างนุ่มส่วนของตัวการวางครับก็
อืม
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนที่บอกต้องดูจำนวนไฟก่อนว่าคุณมีไฟทั้งหมดกี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดวง
อ๋อ
ถ้ามีดวงเดียวก็วาง
อ่า
45 องศาเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะหา reflect มา
ครับอีกด้านหนึ่งก็หา reflect มาแก้เงา
ค่ะ
ค่ะใช่
นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากมีสัก2ดวงเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพเราดูนุ่มแล้วก็แสงเงาที่มากระทบกับใบหน้าเราครับมันจะดู
อ่า อืม
soft ลงด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ลองไปดูคลิปวิดีโอ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นวิดีโอให้ดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เราจะไปดูการจัดไฟทั้งหมด 5 เซตครับ ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน วันนี้ครับ ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกม Oculus Rift เป็น VR แบบ 3D ครับ และถ้าคุณจะเล่น VR ครับ ซื้อไอ้นี่เลยครับ จะได้ไม่หนูฮ่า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 มันไม่ใช่ผมแค่คนเดียว จากนั้นมันก็เริ่มมาสิงน้องผม และมันก็มาสิงผู้ช่วยผม มันคืออารมณ์ชั่ววูบล้วนๆเลย ที่บ้านรู้ไหมครับ ไม่รู้ครับ ผมบอกที่บ้านว่าตัวนี้คือ 2,000 บาท แล้วก็เดินใส่ถุงก๊อบแก๊บเข้าบ้านไป แต่ตอนนี้ เขาคงรู้แล้วล่ะ
ไหนบอก2,000
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับ ผมจะมาลองตัวนี้เลยครับ Oculus Rift นะครับ เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดู โอ้ยอยากลองแล้วสเปคตัวนี้ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าตัวอื่นๆ เพราะว่าอย่างเรื่องของภาพเองก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ และยิ่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันยิ่งโคตรสนุกเลยครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะขยับร่างกายได้แบบอิสระมากๆเลยครับ โดยรวมจับแล้วรู้สึกดีมากครับ ภาพข้างในก็ใช้ได้เลยนะ โอ้โห ดูมันมากเลย เห็นไหมล่ะครับว่าการจัดไฟนะครับสามารถสร้าง mood and tone ให้กับงานของเราได้ขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นการรีวิว Product นะครับหรือว่าเป็นการเซต live stream นะครับการเซตไฟนะครับให้ถูก mood and tone นะครับสามารถเสริมให้งานของเราเนี่ยดูน่าสนใจและน่ามองยิ่งขึ้นอีกนะครับคราวนี้เราจะลองไปดูกันครับว่าทั้งหมด 5 เซตเนี่ยกับ Tips and Tricks ต่างๆในการจัดไฟเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยเซตที่ 1 เลยดีกว่าครับ เรามาจัดไฟในแบบเซตที่ 1 ครับ ซึ่งเซตที่ 1 ของเราอันนี้ก็คือจะไม่มีไฟเลยแม้แต่ดวงเดียวครับ เราจะใช้ซอสแสงของธรรมชาติอย่างเดียวเท่านั้น ผมทำการเปิดม่านนะครับ ฝั่งขวามือของผมนะครับกับด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการเปิดคอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนหน้าจอที่เป็น background นะครับให้เป็นสีขาวครับ เพราะว่าตัวจอคอมพิวเตอร์เองก็คือซอสไฟอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวหรือสีอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะท้อนเข้าหน้าเราได้เหมือนกัน ส่วนฝั่งซ้ายมือของผมเป็น reflector ครับ ตัว reflector ตัวนี้จะสะท้อนแสงนะครับจากฝั่งหน้าต่างฝั่งขวามือของผม ซึ่งเป็นไฟจากธรรมชาตินะครับ bounce เข้ามาที่ใบหน้าผมอีกทีหนึ่ง ก็คือเวลาที่เราจะทำงานนะครับ มันจะมีแค่เฉพาะช่วงเวลากลางวันเท่านั้นเอง และช่วงเวลากลางวันที่เป็นเวลาสั้นๆ เพราะเมื่อไหร่นะครับที่พระอาทิตย์ย้ายฝั่ง นั่นหมายความว่าคุณต้องจัดไฟใหม่ครับ คราวนี้มาเซตที่2ครับซึ่งเซตที่2ของเราเนี่ยจะมีไฟเพิ่มขึ้น1ดวงครับแต่วิธีของเรานะครับเหมือนกับเซตแรกเลยคือให้เราใช้ม่านนะครับในห้องของเราเนี่ยคือปิดเลยครับเพื่อไม่ให้แสงภายนอกเข้ามาทีนี้ข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการทำงานเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วครับเราสามารถที่จะทำงานกลางวันหรือกลางคืนก็ได้แต่ขอแนะนำนะครับว่าถ้าคุณจะใช้ม่านคุณควรจะใช้ม่านที่เก็บแสงหรือเรียกว่า black out นั่นเองครับทีนี้ผมจะใช้ไฟ1ดวงใช่ไหมครับไฟดวงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือไฟจาก Nice Photo HB 1000B Mark II ครับซึ่งไฟตัวนี้เราไม่ได้จัดตรงหน้าตรงๆนะเราจัดทะแยงมานิดนึงเพราะว่าเรามีไฟแค่ดวงเดียวเพื่อให้อะไรรู้ไหมครับเพื่อให้ไฟเนี่ยสะท้อนกับ reflector แล้วเข้ามาที่หน้าฝั่งนี้ครับนี่คือสิ่งที่ได้ครับแต่เดี๋ยวก่อนครับมันยังไม่เสร็จแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าสังเกตดูไหมครับว่าเงาเป็นไงครับเงามันแข็งมากเลยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ soft เพื่อช่วยทำให้เงามันนุ่มนวลกว่านี้ครับเดี๋ยวเราจะใส่ soft ลงไปนะแล้วเรามาเทียบกันดูว่าการใส่ soft กับไม่ใส่ soft ต่างกันยังไงสังเกตเห็นได้เลยครับว่าตอนแรกที่เงามันแข็งๆเนี่ยพอเราใส่ soft เข้าไปที่ตัวไฟปุ๊บเนี่ยมันทำให้ภาพของเราดูนุ่มนวลยิ่งขึ้นเลยครับที่สำคัญครับการใส่ soft อาจจะทำให้ตัว stop ของไฟมันลดลงเพราะฉะนั้นอย่าลืมปรับกล้องเพื่อเพิ่มแสงด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีโคมไฟนะครับก็สามารถเอาไปประดับอยู่ที่ข้างหลังแบบที่ผมมีได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดและเปิดให้ดูนะครับ นี่ปิดปุ๊บ แล้วก็เปิด เป็นไงครับคราวนี้เซตต่อไปครับเราจะเพิ่มไฟอีก1ดวงมันจะกลายเป็นว่าเราจะใช้ไฟ2ดวงนะครับแต่ reflector ยังอยู่ที่เดิมเราจะใช้ไฟยี่ห้อเดียวกับตัวแรกครับคือ Nice Photo HC 1000B Mark II ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบสตูดิโอครับก็คือใช้ปลั๊กเสียบเอานะครับซึ่งไฟดวงที่2ตัวนี้ผมจะวางไว้เป็น backlight นะครับมันจะทำให้ตัวคนนะครับตัวแบบของเราเนี่ยหลุดออกจาก background เพิ่มขึ้นครับอ่ะลองเปิดดูเลยครับ เป็นไงบ้างเรามีไฟ2ดวงเรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับเราจะจัดไฟทั้งหมด3ดวงครับเป็นในลักษณะแบบของ three point lighting ครับซึ่ง three point lighting ของเราในคราวนี้ครับเราจะเอา reflector ออกนะครับแล้วเราก็จะใช้ไฟทั้งหมดจัดแบบ3ดวงก็คือจะมี key light จะมี fill light แล้วก็จะมี back light ครับซึ่ง three point lighting ของเราตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับทางฝั่งซ้ายมือของผมตัวนี้ก็คือจะเป็น key light ซึ่งเราจะให้ไฟตัวนี้ครับเป็นไฟที่สว่างที่สุดครับส่วนไฟทางฝั่งขวามือของผมตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น fill light ครับเพื่อเอาไว้ตบเงาที่เข้มทางฝั่งนี้นะครับให้มันสว่างขึ้นครับส่วนด้านหลังของผมก็คือจะเป็น back light ทำให้ขับนะครับคนหลุดออกจาก background นะครับส่วนคนที่มีไฟ3ดวงแล้วครับลองจัด rotate กันไปมาครับลองหา solution ที่มันเหมาะกับตัวเองและได้ mood and tone ที่ตัวเองชอบนะครับส่วนตรงนี้เอง setup ตรงนี้เป็น basic ในจุดเริ่มต้นครับ
อ่า
เป็นไงบ้างคะเนาะอย่างก่อนอื่นเลยพี่กบต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจ Benjamin Filmmaker ก่อนเลยนะคะในการทำวิดีโอคอนเทนต์หรือว่าการทำไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันช่วยเสริมทุกๆอย่างให้เราได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเซตไฟที่เราจัดเนี่ยสำหรับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเลยก็คือสำหรับแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็จะให้ดูว่าควรจะมีไฟกี่ดวงงบอยู่ที่
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เซตแรกครับพี่กบอันนี้ที่เซตไว้ครับว่า
ครับ
ค่ะ
เซตนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ
เซตนี้นะคะก็จะมีไฟด้วยกันนะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะมีตัว key light ก็คือไฟหลัก 2
คีย์ไลท์ ใช่ครับ
จ้ะ
ดวงใช่ไหมคะพี่กบเอาไว้เป็น
จ้ะ
ไฟหลักแล้วก็ ลดเงาอีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะ
ครับ
ถ้าตัวนี้นะคะแจงเป็นเซตขายเสื้อผ้าเนาะตัวที่ 3ก็คือจะเป็น
อืม
background light เพื่อที่จะส่องไปที่ตัวเสื้อผ้า
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้เห็นรายละเอียดของเสื้อผ้าอันนี้คือเป็นแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ก็คือต้องการให้เห็นสินค้า
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวไฟเราก็จะมี support โปรโมชั่นสูงสุดให้อยู่แล้วนะครับก็ผ่อน
ค่ะ
0% ได้10 เดือน
โอ
ค่ะ
นะครับแต่ยังไง้ก็เข้ามาที่หน้าร้านแล้วก็บอกในส่วนของตัวบัตรเครดิตที่คุณจะใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
อ่าค่ะ
ค่ะ
เช็คจำนวนเดือนให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็มาดูกันที่เซตที่2ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เซตที่2จะเป็น Beauty Blogger
เซตที่สองนะคะ
อ่า
ค่ะเซตใหญ่เลยคือตัวที่เป็น
ครับ
อืม
ตัว Night Photo เป็น Home
ครับ
ค่ะ
Studio นะคะ ก็คือได้ไฟ2ดวงนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ตัวโดมไซส์ 70 เซนนะคะ2ตัว
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตัว light stand ก็คือตัวขาตั้งก็ให้ฟรีมาให้ในเซตก็
ครับ
ค่ะ
16,300 บาทสำหรับ2ดวง
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาเพิ่มตัว ring light เพื่อแววตาที่
อ
อ่า
สวยงาม ดูเด่นดูสวย
ืมค่ะ
เวลาเป็น beauty blogger แต่งแล้วหน้าก็สวยตาก็สวยโอ้
อ่า
แต่งต้องสวยใช่ไหมพี่กบ
มันต้องสวยค่ะเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเซตนี้รวมแล้วนะคะ มีไฟให้3ดวงเนี่ย
ค่ะ
รวมแล้วอยู่ที่ 20,600 บาทเองค่
อ๋
ครับ
ะ
อ สุดยอดสุด
ใช่
แถมอีกอันหนึ่งครับเมื่อกี้เราได้ในส่วนของตัว
ยอด
stand ที่ไปตั้งไฟตัว Night Photo ละตัวของ
ค่ะ
Viltrox อะครับ B6 BL 600G ตัวเนี้ย
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็แถมตัวขาตั้งให้เหมือนกันนะครับอีกหนึ่ง
า
ว้าวเลยนะคะโอ้
ใช
อันนะครับอันนี้แถมฟ่
ยโปร
ค่ะ
รี
โมชั่นดีจริงๆเลยค่ะตอนนี้
ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของการ ถ่ายสินค้า
ค่ะ
ครับ
การ
พี่
พี่กบ
ขายสินค้าออนไลน์
ค่ะพี่
มันก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่ป๊อปที่เขาขายออนไลน์เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ในส่วนของการทำไลฟ์หรือว่าอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
มันก็จะมีพวกภาพนิ่งถ่ายเป็นสต็อกถ่ายภาพนิ่งขึ้น
ครับ
อ๋
ไป
อ่า
ทาง Big Camera เราก็จะมีชุดสตูดิโอเล็กๆสำหรับถ่ายสินค้าด้วย
อ น่ารักน่ารัก
ครับ ถ้าเราเอาเครื่องสำอางมาวางบนโต๊ะธรรมดาแล้วถ่ายอะครับ
ค่ะ
ใช่มัน
feel มันไม่ได้
ไม่ได้
โอ
เนาะมันดูแบนดูไม่มีมิติไม่สวย
้ อ
นะครับเราก็จะ
ใช่ค่ะ
ืม
มีในส่วนของตัวชุดไฟหรือว่าตัว light box เนาะที่เขาเรียก
ค่ะพี่
ใช่ค่ะ
กันเวลา
อ๋อ
หาซื้อตัว
อ่า
light box ตัวนี้ที่ Big Camera ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งราคาก็ไม่สูงเลยหลัก
ราคากระจุม
อ๋อ
พัน
กระจิ๋มน่ารัก
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับก็ราคาอยู่ที่
กะมุกะมิ
1,300 กับ 99 บาทนะครับ
เออ
อันนี้เราก็
นะคะ
มีขายเหมือนกัน
จะเป็นโปรโมชั่นที่เรากำลังขึ้นให้ดูอยู่นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะส่วนวันนี้เราก็จะมีตัวจริงโชว์อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวให้น้องทีมงานนะครับลองดูว่าตัวจริงเวลาเซตแล้วมันเป็นยังไงนะครับไปดูนะครับว่าวิดีโอตัว
อ่า ค่ะ ลองดูเลยค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
เมนูใหม่ของร้านเรานะวันนี้กะว่าจะ อัปเดตลงเพจนะคะ มีเมนูมาใหม่ล่าสุด แต่ทีเนี้ยเราถ่ายยังไงก็ แสงมันยังไม่สวยน่าทานเลยอะ
เดี๋ยวลองใช้ไฟเพิ่มนิดนึงเนาะ ก็ยังไม่ได้อะค่ะ
ต้องทำยังไงดีอะ ว้าว ใช้ยากไหมคะ
ง่ายนิดเดียวเองค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วว่าสินค้าที่
นึกว่าอยู่ใต้อุบล
BIG Camera ประกันศูนย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีในส่วนของตัว
ค่ะ
service นะครับให้กับลูกค้าก็คือเราสามารถที่จะไปติดตั้งนะครับพร้อมสอนเทคนิคการใช้งานให้ลูกค้าได้
อ่า อ่าค่ะ ใช
ค่ะ
นะค่รับก็ทุกที่มีในส่วนของตัว
ค่ะเรา
Specialist
ค่ะ
นะครับที่
ครับ
ให้คำแนะนำ
อ่
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการใช้งานในส่วนของตัวกล้องและอุปกรณ์เจอกันทุกวันนะครับกับ
าค่ะ
Big Camera Live นะครับ
ค่ะ ค่ะ